สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะ หัวข้อที่ว่าคนรักที่คุณจากไปหรือว่าคุณที่คุณกำลังคบอยู่เนี่ยนะคะ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับมือที่สามนะคะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของคู่ครองนะ ตรงนี้รบกวนเนาะเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณกำลังประสบปัญหานะคะ คู่ครองหรือว่าคนรักเนี่ยกำลังคบอยู่กับคนที่สามเนี่ยคุณสามารถเข้ามาดูได้นะคะ พลังงานนี้นะคะอาจจะเป็นของคุณก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้เนาะมันเป็นการสุ่มนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ พลังงานที่ขึ้นใบแรกนะคะ เป็นพลังงานของตัวคนที่คุณกำลังคบหาอยู่หรือว่าคู่รักคู่ครองของคุณนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่มีความสามารถ เอ่อ เรียกได้ว่าหลากหลายนะคะ มีความรู้ความสามารถมากเลยทีเดียว แล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นภาวะผู้นำอ่ะ อืม มีความเป็นภาวะผู้นำสูงนะคะ ในทีนี้อาจจะมีเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจนะคะ ในที่นี้นะ บุคลิกเขาจะเป็นคนมีมาดมาดมาดขรึมมาดนิ่งนะคะ พูดน้อยต่อยหนักอะไรประมาณนี้ เขามีความเป็นผู้นำสูงค่ะ ในที่นี้มาดูเขามองคนรักของ เอ้ย มอง มองมือที่สามว่าเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ ขึ้นมาเลย The Judgment มันเป็นการผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณนะ มันเป็นเหมือนการทำบุญทำกรรมร่วมกันมา ทำให้เขาได้มาพบเจอกันนะคะ เขามองว่าผู้หญิงคนนี้โอ้โห ใจดีนะคะ ใจดีมีเมตตาประมาณนั้นเลย มองเป็นนางฟ้าเลยนะคะ แล้วก็มองว่า มือที่สามนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้เนาะอ่า มือที่สามนี้นะคะ สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเขาได้นะคะ เป็นคนที่เก่งมีความสามารถหลากหลายเลยนะคะ มองเห็นเม็ดเงินเลย ถ้าคบกับผู้หญิงคนนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เขาแน่นอนนะคะ ได้ไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาด้วย ก็เป็นการยืนยันได้ว่าเขามองว่าเอ่อมือที่สามเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดทางการเงินการงานให้กับเขาได้นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ แต่ วันข้างหน้านะคะ น่าจะมีปัญหากันแหละ ถ้าได้ไพ่ห้าไม้ขึ้นมานะคะ แต่เป็นในเรื่องของงานหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวดูให้นะคะ เขามอง ถ้ามองเป็นลักษณะที่เอ่อนิสัยของผู้หญิงคนนี้ที่คู่ของคุณมองนะคะ เขาก็มองว่าคนคนนี้นะคะ ก็ยังมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความขัดแย้งในตัวเองเหมือนกันนะคะ คือเป็นถ้าเปรียบเทียบกับนิสัยเนาะก็ก็เหมือนกับคนที่ค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายใจในตัวเองค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่าน่าจะด้วยเนี่ยความสามารถหลากหลายไง ทำหาเงินได้หลายช่องทางไง มันก็เลยทำให้ชีวิตการทำงานของผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างวุ่นวายสับสนนะคะ อืม เขาเขามองกันแบบนั้นเนาะ ทีนี้จะมาดูไพ่ห้าดาบของ เอ้ย ห้าไม้เขานะคะ นี่ไง เขามอง เขามองผู้หญิงคนนี้ว่า โอ้โห แบกรับภาระไว้เยอะเลยนะคะ มีปัญหาในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงานแน่นอนเลยอะขึ้นมาสิบไม้อีกแล้วนะคะ มีความขัดแย้งกันในองค์กรในที่ทำงานนะคะ ทำให้ เอ่อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก ไพ่สิบดาบนี่คือมันแย่แล้วนะ อืม อืม เนี่ยค่ะ แล้วสุดท้ายก็เนี่ย เขามองว่า เออเขาเป็นตัวเลือกของบุคคลที่สามนี้เหมือนกันนะคะ ในที่นี้เนาะ เพราะเขาเขาดูออกเนี่ย เขาดูตั้งแต่เนี่ยสร้างเงินสร้างรายได้ แล้วก็ดูออกว่าผู้หญิงคนนี้มีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งเขาเองเขาก็มองมองหาหนทางในการที่คิดจะช่วยเหลืออยู่นะคะ ตรงนี้น่าจะพูดตรงๆก็คือคบกันที่ผลประโยชน์มากกว่าเนาะ อันนี้ อืม นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Hangman นะคะ ลึกๆลงไปเขาก็กังวลในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ ทีนี้พี่บีจะมาดูต่อนะคะ อีกสำรับหนึ่งนะ ดูว่า สองคนนี้นะคะ เขาจะไปด้วยกันได้ไหม ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหามีอุปสรรคเหมือนกันนะอืม มันก็ไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวหรอก แต่ก็ถามว่าในตอนนี้ไปกันได้ไหม ก็ไปกันได้นะคะ ไปกันได้อยู่ แต่ว่ามันก็น่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบางอย่างเนี่ย ขึ้นไพ่ดาบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นที่แน่นอนเลยว่ามันก็ไม่ได้ราบรื่นหรอกค่ะ ในความสัมพันธ์ของคนที่คุณรักกับมือที่สามเนี่ย มันเป็นไพ่ดาบขึ้นมานะ ขอเปิดอีกหน่อยอืม มันน่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่า มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มี มีการมองหาโอกาสในการ สร้างเงินสร้างรายได้ใหม่ หรือว่าถ้า มันมีใครคนใดคนหนึ่งอะค่ะ ที่มีทางเลือกอื่นอะ แล้ว Infinity อะ เครื่องหมายเนี้ย มันก็สามารถที่จะบอกได้ว่า มันไม่จบแค่ตรงนี้แน่นอนนะคะ อืม เรื่องมันยังไม่จบแน่นอนเนาะ ยังไม่จบค่ะ ดูแล้วนะความสัมพันธ์ของพวกเขา มันเป็นไปได้ด้วยความลำบากยากเย็นอะแต่มันก็ยังไม่จบนะคะ มันยังมีช่องทาง มันยังมีทางออกที่พวกเขายังต้องไปต่อกันได้อยู่ในดูเปิดดูให้นี่ไง อืม ช่วงนี้เขาก็ยังดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่นะคะไพ่ The Empress เขากับมือที่สามนะ ดูให้มันเจ็บทำไมเนี่ย อืม แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็พยายามที่จะประคับประคองกันนะ The M เอ่อ The Tempest เนี่ยค่ะ อืม เหมือนกับต้องอยู่ห่างไกลกันด้วยนะ อืม อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางนะคะ ระยะทางอาจจะห่างไกลกันนะคะ แต่ก็ยังส่งใจสื่อใจถึงกันอยู่เนาะ อืม แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ เขาสองคนจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ ใน ในความมุ่งหวังของเขาสองคนในตอนนี้นะ ก็ถ้าเรียบเรียงคำพูดก็คือถึงแม้จะห่างไกลกันด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ แต่ก็ในตอนนี้ก็ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่ แล้วก็ยังคงเป็นแรงใจให้กันและกันอยู่นะคะ ช่วงนี้เขาก็อย่างที่บอกค่ะ เขาก็แฮปปี้ดูนิ่งๆนะ เขามีเป้าหมาย แต่เชื่อได้เลยว่า อ่า Random นี้นะคะ ดูแล้วเขาทั้งคู่คบกันเพื่อผลประโยชน์ค่ะ แฟนของคุณหรือว่าคู่รักของคุณเนี่ยมอง มองว่าเขาเป็นคนที่สามารถสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้นะคะ เออ เขาจริงๆเขาก็เป็นคนที่รู้ผิดรู้ชอบนะ ผิดชอบชั่วดีเขารู้ แต่ว่าด้วยความที่มันผูกพันกันมาทางจิตวิญญาณทางสิ่งที่เราบอกไม่ได้เนาะว่าทำไมเขาสองคนต้องมาเจอกันพอขึ้นไพ่สองใบเนี้ยมันก็เลยรู้เลยว่ามันมันเป็นการที่ผูกพันกันมานะคะ อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้เนาะตรงนี้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจของคนที่กำลังพบเจอปัญหานี้นะคะว่าถ้าเราไม่ส่องอะนะคะ เลิกส่องเลิกดูเลิกใส่ใจนะคะ มันจะดีกว่ากันไหมนะคะ ช่วงนี้ที่ทำได้ก็คือให้คุณพยายามรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปทำให้จิตใจมันไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของเขานะคะ พยายาม move on ให้ได้ค่ะ นึกถึง นึกถึงสิ่งที่ทำให้เราเสียใจเจ็บช้ำนะคะ ถ้าในตอนนี้หากมีใครบางคนนะคะ กำลังพยายามที่จะ move on นะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำว่าก็ขอให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ถ้าใครยังคิดว่าจะไปต่อนะ <laughs> อันนี้ก็นะ แล้วแต่จะคิดพิจารณา ถ้ายังอยู่กับเขาได้แล้วมีความสุขก็อยู่ไปนะคะ ทนไป ทนเจ็บ ทนปวดให้ได้นะคะ เออ แล้วเวลามันน่าจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาเอง แต่นะคะ ถ้าใครทนไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้อยากให้กลับมารักตัวเองให้มากๆ อยากจะดูไพ่อีกสักหน่อยนะคะว่า เออ ไพ่จะแนะนำคุณว่าอย่างไรเนาะ รู้เขาแล้วอะ รู้ว่าเขาแฮปปี้กันอยู่อะตอนเนี้ย ไพ่จะแนะนำคุณยังไงนะคะ อ่า ไพ่บอกว่าไม่ให้คุณเอาใจไปจดจ่ออยู่กับเรื่องแบบนี้นะคะ ให้คุณมองว่าคุณเองก็มีทางเลือกเหมือนกันนะคะ เลือกที่จะมาหาความสุขให้กับให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวเองนะ อืม ไพ่ให้คำแนะนำขอสักสามใบนะคะ เนี่ยการเดินทางนะคะ ให้คุณนะคะ เอ่อ เดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวป่า เที่ยวเขา เที่ยวอะไรก็ได้ที่ทำให้มันมีความสุขนะคะ ไปต่างประเทศก็ได้นะ เออ ไปเดินทางนะคะ อ่ะ ใบสุดท้ายค่ะ ขอคำแนะนำ อืม เนี่ยค่ะ ไพ่บอกมาเหมือน เหมือนพี่บีเลย ก็คืออย่าเครียด อย่ากังวลนะคะ ให้ ให้ ให้คิดว่ามันเป็นโชคชะตาแล้วกันนะคะ ถ้าเราเป็นคู่แท้กันอะยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ขอให้ห่างออกไปละกัน ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้แบบนี้เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้มันแปลว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ เขาก็คงไม่อาจจะไม่ใช่คู่คู่ของคุณก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้มันมันแปลได้แบบนั้นนะ เออ ก็ไพ่ออกมาก็แนะนำดีนะคะ ให้คุณปล่อยวางทำใจนะคะ อย่าไปหมกมุ่นเลย แล้วก็ เออเขาอาจจะไม่ใช่คู่ของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เนี่ยค่ะ มองหาโอกาสอื่น เห็นไหมคะ มองหาโอกาสอื่น สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ เดินทางออกไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ พยายามรีแลกซ์ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ พี่วีเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะ ขอเอาใจคนที่มาดูคลิปแรนดอมในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ